ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel เช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการรีวิวนะเจ้าตัว น้องเซซิลไปนั่นเองนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็มีความคิดที่ว่าถ้าเราลองเอามาเล่นกับเจ้าตัวไนกี้เนี่ยที่มีความสามารถปาดาบเหมือนกันนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมในการเล่นแบบทีมนะบอกเลย ผมอยากรู้ว่าเจ้าตัว skill ปาดาบนะครับผมมันจะทับกันไหมนั่นเองนะครับผมที่ว่าสร้างได้ทั้ง 3 พื้นที่นั่นเองเนาะโดยวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน ID ของพิก้านะครับผม MVP 91 นั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมพิก้านะครับที่ให้ ID เรามายืมรีวิวในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการนะครับผมสร้างห้องนะครับผมกับแผนที่ arena นั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าน้องเซซิลเนี่ยกับเจ้าตัวไนกี้นะครับผมที่ความสามารถนี่ใกล้เคียงกันนะครับผมจะ combo โหดแค่ไหนนะครับผมสำหรับยอดรักนักปาดาบนั่นเองนะครับผมโอเค let's go ครับผมโอเคครับเรามาอยู่ในส่วนของล็อบบี้การเล่นเป็นทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับแผนที่ arena ครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาอยู่ในส่วนของเกมแรกนะครับผมตานี้เราเจอกับตัวละครนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีทั้งเคนนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Evo ซิดนั่นเองนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคครับผมตานี้เราได้เปิดเป็นคนที่2ครับส่วนไนกี้เนี่ยได้เปิดเป็นคนที่4นั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าเราจะสามารถเก็บเจ้าตัวเคนก่อนได้ไหมนั่นเองนะอันนี้เคนใช้ความสามารถเหาะเหินเดินอากาศนั่นเองนะครับผมเขาจะไม่สามารถวาร์ปได้อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับเนื่องจากเรามีในส่วนของเนรเทศกันทั้ง2ตัวเลยนั่นเองเนาะ ตานี้ก็น่าจะชิวๆอยู่นะครับผมเพราะว่าเจอการ์ดที่ไม่โหดเท่าไหร่เนาะ มา อันนี้โดนอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉันเดี๋ยว ทำไมฝ่ายตรงข้ามเงินหมดในเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉัน หรือว่าที่ฉันยืนฮะยังไง เอ้ายังไงซิไหนพูดเอาเรียบร้อยครับแบบนี้โอ้โหมีการขโมยมาเบิลนั่นเองนะครับผม แต่ว่านั่นแหละการไปก็เท่านั้นแหละครับผมแล้วก็ได้ในส่วนของป้าโหเรียบร้อยครับผมสำหรับเคนเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมมัน เอ๊ะผมสงสัย เหลือเกิน ซิกคูณ4ออกไหม ไม่ออกครับไม่ใช่ปัญหาโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับโดนซิด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามครับผม ตกพื้นที่ฉันใช้มาเบิลหาย อะไร แล้วทำไมเคนมันหายวะ เห็นปะ มันไม่ได้ตกพื้นที่ของฉันนะครับ มันตกพื้นที่เดียวกับเรา เอ้า งงดิ งงเป็นไก่ตาแตกเลยฮะ อันนี้งงจริงครับอันนี้งงจริงครับ เกมมันบั๊กหรือว่าอะไร อันนี้งงมากครับอันนี้งงจริง ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า โอเคครับ โอเคเดี๋ยวไนกี้ทำการปักดาบไปนะครับผม มาครับมาไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ มาตรงนี้ ทำการกลับเมืองครับผม ฟิกซ์ไม่ออกนะครับแต่ว่าเชิญออกครับโล่หมดไป1ครับโอเคเรามาไว้ตรงนี้12ไปลูกพ่อ สวยงามพระราม2ครับ วาร์ปมาตรงนี้ครับ ขังออกไหมครับโอเคขังสวยครับถอนไว้ใต้ตีนครับแบบนี้แล้วก็ ทำการนะ ใช้ดาบแห่งการพิพากษานะครับผมโดนไปแล้วติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์ไหมครับความสามารถไม่แสดงผลเลยติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์นี่มันโกงอย่างนี้นี่เองนะครับสำหรับไนกี้ครับแล้วโดนตัดนางฟ้าไปครับมาแล้วเรามาอีกรอบสิแบบนี้บอกเลยครับว่า GG แน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวซิดนั่นเองนะครับโอ้โหแล้วโดน turn ไปอีกครับโอ้โหบัตรเพชรแดงออกดีออกดีครับและเรียบร้อยแน่นอนครับเกมนี้ GG แบบไม่ต้องสืบครับผมโอ้โหมันยังรอดนะทุกคนมันยังรอดเราต้องซ้ำนะครับคนรอดต้องซ้ำนะคนล้มมันต้องซ้ำครับทุกคนและ GG ครับผมเป็นชัยชนะของ Nike และ เซลซีพูดยากเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมมาตานี้เราเจอกับเอลีนนะครับผมเจอกับเคนอีกแล้วนะครับเอลีนไม่โหดนะเคนไม่โหดนะครับผมโอเคอันนี้เราน่าจะไหวอยู่นะ แค่เอามาลองเล่นสนุกๆนะครับผม
ได้เล่นเป็นคน
โอ้โหได้เล่นเป็นคนที่2ความสามารถยอดรักนักดาบนะครับเคนไม่น่ารอดนะครับผมบอกเลยว่านายไม่รอดแน่เคน มาสิ
Double 10
อย่าครับให้เขาเปิดไปก่อนนะครับผมสำหรับเกมแรกนะเดี๋ยวเราคอยตามเช็คขี้เช็คเยี่ยวเขานะครับผม สิ่งที่นายทำไว้นะ12มาครับผมจากเจ้าตัวเคนนะ โอเคครับ3ไปครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
มาครับ ได้ทำการวาร์ปนั่นเองนะครับผม โอ้โหแต่ว่าเนรเทศไม่ออกอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่เนรเทศจะไม่ออกจริงจังปะเนี่ยฮัลโหล โอเคครับได้ในส่วนของทำการปาดาบครับ 95% อันนี้ผมบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะ โอ้โหได้โดนพื้นที่ไฟดับจากเอลีน ตัวแก้ทางของแท้ โอ้โหเจอตัวแก้ทางของแท้ครับ โดนพื้นที่ไฟดับทำอะไรไม่ได้เลยครับแบบนี้ อ๋อมาตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับโดนพื้นที่ไฟดับตระกูลดาบไม่ถูกใจสิ่งนี้นั่นเองนะครับผม ตระกูลยอดนักดาบนะ
Double 12
งานหยาบของแท้ครับผม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหเอาไงล่ะที่นี่ เอาไงล่ะทีนี่นะครับ warp มาที่เดิมก่อนครับผม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
กลับไปดิ โอ้โหโดนพื้นที่ไฟดับอีกแล้ว พระเจ้าโดนแก้ทางของจริง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ทำ <laughs> อะไรไม่ได้ครับเกมนี้โดนแก้ทางของแท้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอลีนมาเพื่อแก้ทางของแท้นะครับผม โอ้โหแก้ทางความสามารถนักดาบทั้งหลายทั้งแหล่นะ ลำบากเลยนะครับ งานหยาบครับงานหยาบ
ทีมมอบรางวัล
โอ้โหแพ้ทางเอลินจัดๆ เอลินเขาเล่นเป็นนะทุกคนอันนี้ โอ้โหเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็น
12
เขาน่าจะมาชนแมงกะพรุนนะอันนี้แล้วก็จะโดนหลุมดำใช่ป่ะหลุมดำแล้วก็จะดูดอีกรอบแม่ง step ดีจัดเลยเอลินตัวนี้ โอเคครับโดนดูดครับ โดนแล้วโดนแล้วอันนี้โดนแล้ว โอ้โหเอลินยอดนักรักแก้ทางตัวใหม่
ทีมมอบรางวัล
แก้ทางแบบ 100% นะครับเอลีนโอ้แม่งได้ warp อีกด้วย งานหยาบจัดๆเลยครับอันนี้ โอ้โห หมดหมวกหมดหมวกกูหมดแล้ว หมวกหมดแล้วอ๋อไม่หมดเว้ย มาตรงนี้ก่อนครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะไหนดูดิว่าจะโดนไหมพื้นที่นี้ โอ้โหเรียบร้อยฮะโดนจริงฮะ เชิญมาก่อนครับ โอเคครับหมดแล้ว โดนแก้ทางของแท้ผม โอ้โหโดน ไม่อยากจะเชื่อว่าจะโดนแก้ทางนะ มาตรงนี้ก่อนครับ บัตรเชิญออกนะแต่ว่าเงินไม่พอครับ งานหยาบจัดเลยวันนี้ โอ้โหถอย2ออก3ครับ ยากยากยากอันนี้ยากจริงครับ เจอเอลีนนะ งานหยาบมากครับตอนนี้ เก่งแค่ไหนก็แพ้เอลีนฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห นี่ขนาดเอลีนแบบ จี้แบบ จี้ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ โอ้ดีนะที่มีเอฟเฟกต์พื้นที่ของไนกี้ครับนี่ถ้าเป็นในส่วนของเจ้าตัวน้อง เซลีน เซลซีน
2
เซลซิลเซซิลเซซิน เซซินนะครับ โดนไปแล้วนะเพราะว่าน้องไม่มีเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับแต่ว่า โอ้โหไนกี้กูโดนแล้วเดี๋ยวนะทำไมความสามารถเดี๋ยวนะมันต้องเอฟเฟกต์ไม่แสดงผลไม่ใช่หรอ โหลทำไมเอฟเฟกต์แสดงผลล่ะ
9
โอ้เอาแล้วไงล่ะ เอาแล้วไงล่ะ โอเคครับ อันนี้หมวกน่าจะหมดนะน้องเซซีนะครับ โอ้จัดไว้ตรงนั้นซะด้วย แก้ทางแบบ 300% ครับผม โอ้นี่อย่าบอกนะว่าเราจะแพ้นะ อย่าบอกนะว่าเราจะแพ้นะโอ้โหแล้วดู อวยจัดทุกคน โคตรอวยครับ นี่ไดเมนชั่นไอตัวในประเทศ2คนนะเนี่ย ไม่ออก เวอร์มาก ได้สไลด์มาอีกโอ้โห งานหยาบมากครับน้องเซซีได้ปาดาบมาครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคได้กลับเมืองอย่าติดอย่าติดอย่าติดโอ้โหแม่งเอ้ยติด
พิเศษกรุณาเลือก
โอ้โหติดครับผม
ย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
งานหยาบงานหยาบอันนี้งานหยาบโอ้โห12ก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ทอยหน้าหลังก็ไม่ออกอีก4ก็ไม่ได้อีก6แล้วกัน6ก็ไม่สวย10โอ้10ออก11
ใช้การป้องกัน
โอ้แล้วโดนอีกโดนหมด
มา
บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเจอของจริงครับ ตัวแก้ทางของจริงครับผม
Double
เอา
2ยอด
โอ้โหประเด็นคือไม่ติดกุหลาบเลยนะ เอาแล้วไงล่ะ
2
อ้าวเรียบร้อยนะครับ ฮะ ยังไงสิ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ไนกี้ผมโดนแล้วหนึ่ง อ๋ออันนี้จะโดนขโมยมาเบิลไหมน่าจะโดน2เด้งอ้าวคุกดิแบบนี้
2
อ้าว
นะคะ
คุกสิครับแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
please please เออ please
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนชนว่ะ โอ้โหแล้วมึงโอ้โหทอย2ออก3ทุเรศมาก โอ้โหโคตรทุเรศเลยทุกคน ที่ปาดาบติดหมวก โอ้โหกูโดนแล้วไง กูโดนแล้วไงโอ้โห กันขโมยมาเบิ้ลไม่ออกซะด้วยปาดาบไป โอ้โหสภาพมากกันโลกันอีกแล้วดูแล้วเดี๋ยวคุณดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผู้ชมดูนะครับว่า อุ๊ยเอาวะ ปาดาบอีกสักรอบสิ เฮ้ย นี่มึงกัน4รอบเลยเหรออย่าบอกนะว่ากูว่าแล้ว ให้ตายเถอะโรบิน ขัง
ที่ที่จะย้าย
ขังออกเดี๋ยวให้ไนกี้ตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มานี่ มานี่
ที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
แม่งเอ้ยยากจัดเลย <laughs> เป็นอะไรที่ ยากนะทุกคน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ขังไม่ออกเชิญออกโอเคโดน โอเคติดกุหลาบ กุหลาบแหละ ภาษาใต้ภาษาไทยกุหลาบ โดนไปดิ เท่าไหร่ เนี่ยมันไม่ 300M จริงด้วยทุกคน น่าจะต้องโยนดาบไปถึง 300M นะครับ แล้วเรียบร้อยโอ้โหแต่มันไม่เสียค่าปัญหาวะแต่ว่าติดเมล็ดพันธุ์ต้องสาบไป Nice ball นี่แหละอาจจะเป็นวิธีการพลิกเกมของเรานะครับ ขออนุญาตปักดาบไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิว่าแม่งจะโดนอีกไหม กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กุหลาบ โอ้โหอะไรครับเนี่ยเกม สตาร์ทโอ้โหลืมไปว่ามันต้องผ่านจุดสตาร์ท เราอยากจะบ้าตายรายวัน โอเคมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้เผื่อไอ้นี่
ที่จะย้าย
โอ้โหแม่งเอ้ย กูหงุดหงิด โอ้โห12 11 2ตัวแล้วนะทั้งไนกี้ทั้งเอลลีไอเซซี
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โดนไปขังคุกไปดิ โอ้โหแต่ว่าแม่งเอ้ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ติดพื้นที่รัวๆโอ้โหกันไม่พออีกพระเจ้ากูอยากจะกรี๊ด อยากจะกรี๊ดดังๆที่ถ้าไม่ติดเอฟเฟกต์ดอกกุหลาบนี่ โอ้โห โอ้โหแม่งไม่โดนทาสีด้วยประเด็น <laughs> อยากจะกรี๊ดดังๆครับ
2
โดนแล้วกูโดนแล้ว โดนแล้วครับแบบนี้ โอ้โหแม่งเอ้ย อยากจะกรี๊ดดังๆว่ะทุกคน โอ้โหเบิ้ลดีด้วยนะ เบิ้ลดีเบิ้ลดี มานี่มา สองไป
2
แม่งเอ้ยเชิญมาหน่อย โดนไปดิทั้งเอฟเฟกต์แสงจันทร์ ความสามารถเดียวกันครับ โอ้โหทอย2ออก4ไม่มีอะไรทอยที่ทุเรศขนาดนี้แล้วโดนไหมขังคุกออกหน่อย ขังคุกออกเกมแล้วครับแบบนี้GG เลยครับฝั่งนั้น มาไว้ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็มาตรงนี้
ที่ที่จะย้าย
แล้วก็เดี๋ยวปาดาบถอยหลัง สวย โอ้โหถอย12ออก9ลูกเต๋าห่วยแตกห่วยแตก เชิญไหมเชิญแล้วกัน โดนไป เรียบร้อยโอ้โหแต่ว่า 6M เองเหรอถูกจังอ่ะ
ยอด
โอ้โหอะไร อ๋อแต่ว่าโดนขโมยมาเบิล60ปะหรือว่าไง เรียบร้อยแบบนี้
ยอด
กู้เหรอกู้เหรอ หล่อนกู้เหรอ
กรุณา
หล่อนกู้เหรอ
ยาน
โอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ท่อเลยท่อกูท่อ
5
กูท่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
กูชิงวิกแม่งเลย กูชิงวิกแม่งเลยตายยากตายเย็นนักชิงวิกก่อนเลยครับผมก็จบไปครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปนะพูดกันท้ายคลิปกันดีกว่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับน้องเซซีกับไนกี้นะปาดาบกันรัวๆเลยครับผมแต่เจอตัวเอลีนนะครับคุมกำเนิดไว้นะครับ
สร้าง
นั่นแหละครับโดนเอลีนคุมกำเนิด อดนะครับผม <laughs> อดโชว์ skill เลยนะครับผมก็นะนี่คือหนึ่งตัวนะครับผมที่แก้ทางได้นะครับผมสำหรับน้องเซซิลนั่นเองนะครับสำหรับตัวน้องเอลีนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายหลายๆตัวเนี่ยก็สามารถแก้ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมมองว่าแก้ได้เลยในส่วนของความสามารถพื้นที่สลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพิวฮันเตอร์หรือว่าในส่วนของเทพี สงกรานต์นั่นเองนะครับผมผีเสื้อสมุทรสงกรานต์นะเทพีสงกรานต์ผีเสื้อสมุทรนั่นแหละครับก็สามารถแก้ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับน้องเซซีแล้วก็สายนักปาดาบเช่นกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับใครที่มากดไลค์กดใครที่ก็ฝากไม่ใช่ใครที่มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่มารับชมคลิปก็ฝากนะคนละ1 sub นั่นเองนะครับผมก็จะขอขอบคุณมากเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผม MVP 91 นะครับ ID ของพิก้านั่นเองครับที่ให้ ID มายืมในรีวิวในครั้งนี้นั่นเองครับขอบคุณมากเลยนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ